สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนกจะมาสอนวิธีการใช้ add-on กับ Google Form ของเรานะคะ เพื่อที่จะกำหนดระยะเวลานะคะในการเปิดปิดรับฟอร์ม โดยที่ add-on ตัวนี้สามารถกำหนดได้ทั้ง เวลาแล้วก็วันที่เลยนะคะ
ค่ะ เปิดเข้ามาตอนแรกก็ เข้า Google Form ของเราก่อนนะคะ นี่นะคะก็เลือกสร้างฟอร์มค่ะ อยู่ที่ว่าเราใช้ฟอร์มแบบไหนนี่นก ลองทำเป็นแบบ blank form ขึ้นมาก่อน สมมติว่านี่เป็นการเช็คชื่อ คนที่เข้ามาเรียนกับเราอะไรอย่างนี้นะคะ สมมุติว่าฟอร์มเราเสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้ ทีนี้มาถึงขั้นตอนที่เราจะดาวน์โหลด add-on นะคะ เข้ามาที่ตรงนี้ค่ะจุด3จุด เราเลือกตรงนี้ค่ะ add-on ตัวที่น้องจะใช้นะคะก็คือ ตัวนี้ กด install ได้เลยค่ะ continue จากนั้นเราก็เลือก ID ที่เราจะดาวน์โหลดนะคะ allow ไปเลย Done เสร็จจากตรงนี้แล้วปิดได้เลยค่ะ close นี่เราจะเห็นว่าตัว add-on มันขึ้น บนแถบนี้แล้วนะคะ คลิกเข้าไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลือกอันนี้ค่ะ limit Google Form Responses นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมากำหนดระยะเวลากันนะคะ ขั้นแรก Open Form on เริ่มค่ะ เป็นวันที่ อันนี้สมมุติว่าให้เริ่มลงวันที่ 15 มิถุนายนเนาะ เริ่มตั้งแต่ตี 5แล้วกัน ตี 5ปิดฟอร์ม สิ้นเดือนเลยค่ะ 30 ค่ะ เวลาที่ลงได้ก็คือ สิ้นสุดตอน 9 โมงตรงนะคะ หรือว่า อันนี้เป็นการกำหนด turn off after entry ตรงนี้ก็คือถ้าเรากำหนดให้คนลงทะเบียนได้แค่แบบ 10 คนอย่างเงี้ยสมมติเราก็ใส่เลข 10 ไป คือคนที่ 11 ถ้ามาลงทะเบียนแล้วเนี่ย คือเขาจะ ไม่สามารถลงได้นะคะ แต่อันนี้น้องไม่ได้กำหนดคนเนาะ ทีนี้ ระยะเวลาของเราอะค่ะ อย่างเช่นเมื่อกี้ที่เลือกไปเนี่ยมันประมาณครึ่งเดือน มันก็จะครอบคลุมตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์ แต่ถ้าเราต้องการให้ฟอร์มเนี่ยมันโชว์แค่แบบวันจันทร์อังคารพุธอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลือกแค่ 3 วันนะคะ เวลานกก็จะเลือกเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นตี 5เนาะแล้วก็ปิดตอน9โมงตรง แต่ถ้าใครที่มาลงทะเบียนหลัง9โมงคือไม่ได้แล้วนะคะ อาจจะใส่ข้อความก็ได้ค่ะ ว่าถ้าเข้ามาแล้วมันเกินเวลาเนี่ยจะเป็นคำว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจจะกรุณาลงทะเบียนตั้งแต่เวลาตี 5ถึง9โมงนะคะ อะไรแบบนี้นะคะ พอเราใส่ข้อความเสร็จกดเซฟได้เลย จริงๆ แค่นี้คือเสร็จแล้ว ส่วนตัวฟอร์มเนี่ยในช่วงเวลาเขาจะเขียนไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะนี่ the actual open and close time may คือมันจะบวกลบอยู่ 30 นาทีเนาะ คือถ้าเรากำหนดตี 5อย่างเงี้ย มันก็อาจจะก่อนลงทะเบียนก่อนหน้านั้นได้สัก 30 นาที หรือว่าปิด 9 โมงบางทีฟอร์มอาจจะปิดสัก9โมง15 9โมงครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็บวกลบไปนิดหน่อยนะคะ คือถ้าใครที่เข้ามาไม่ใช่ช่วงเวลาที่เรากำหนดหน้าตามันจะออกมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยเขาจะไม่สามารถคลิกไปลงชื่อหรืออะไรได้เลยนะคะ แค่นี้เสร็จแล้วง่ายจุงเย่